พูดถึงแจ็คสันหวังนะคะ ล่าสุดก็มีเพลงใหม่ ซึ่งเอาชื่อตัวเองเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเอ่อชื่อเพลงเลย และถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนฟังเพลงนี้จะได้รู้ประวัติชีวิตทั้งหมดเพราะอะไรไปติดตามกันค่ะ แจ็คสันหวังหรือว่าพี่แจ็คแรปเปอร์เชื้อสายจีนแห่งบอยแบนด์วง ก็อตเซเว่น ขวัญใจแฟนๆทั้งไทยและต่างแดน เริ่มต้นปีใหม่กับผลงานเพลงเดี่ยวซึ่งเป็นซิงเกิลภาษาจีน ซึ่งใช้ชื่อตัวเองมาเป็นชื่อเพลงด้วยล่ะค่ะ ตามข้อมูลบอกว่านี่คือซิงเกิลแรกของมินิอัลบั้มภาษาจีนที่เขาเตรียมจะปล่อย และพี่แจ็คของแฟนๆก็มีส่วนร่วมเขียนเนื้อเพลง และก็เรียบเรียงดนตรีด้วยตัวเอง โดยหัวใจหลักของเพลงนี้คือการเปลี่ยนกระบี่เป็นไมโครโฟน เพราะอย่างที่แฟนๆทราบกันว่าแจ็คสันหวังก่อนเข้าสู่มาวงการมายานะคะ เขาเนี่ยเป็นนักกีฬาฟันดาบตัวแทนโอลิมปิกเยาวชน โดยเพลงนี้เนี่ยรวมโมเมนต์ความสำคัญต่างๆในชีวิต รวมไปถึงประสบการณ์ในช่วงเวลาต่างๆออกมา ซึ่งแจ็คสันหวังก็แนะนำเพลงนี้โดยบอกว่าถ้าใครอยากจะรู้จักผมและไม่มีเวลาจะไปเปิดวิกิพีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ฟังเพลงนี้ เพราะว่าทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของผมรวบรวมเอาไว้ในเพลงนี้หมดแล้วค่ะ งานนี้ก็เลยไม่น่าแปลกใจนะคะ ที่หลังจากปล่อยออกมาให้ฟังกันแล้ว เพลงแจ็คสันหวังเองก็ทะยานขึ้นครองชาร์ตเพลงไทยเราทันทีนะคะ ไม่นับรวมที่ฮอตครองเทรนด์โซเชียลอย่างร้อนแรง สมกับที่เจ้าตัวประกาศเอาไว้ว่าเมื่อทำแล้วต้องทำให้ดี เขาดีใจที่มีแฟนๆมาร่วมผจญภัยไปด้วยกัน ในส่วนของตัวเขาเองจะตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มกำลังเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น และทำให้ทุกคนภาคภูมิใจค่ะ ดีจังเลยอ่ะนิวว่าแบบงานเนี้ยแฟนๆจะยิ่งชอบเพราะว่าคนที่แบบว่ารักแล้วก็คลั่งไคล้เขาอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นการนำเสนอตัวตนเขาอย่างแท้จริงเลยอ่ะ
อืมใครที่ไม่ทราบชีวิตประจำเอ่อชีวิตประจำวันของเขาหรือว่าชีวประวัติของเขาอ่ะนะก็ไม่ต้องหาวิกิพีเดียไปฟังเพลงนี้น่าจะครบถ้วนนะครับ
อืม ค่ะ